เอายังเอายัง
เอาเลยนะ
ห้ามตกนะห้ามตกนะ
โอ้โหไม่มีตกอยู่แล้วระดับนี้
ไปดีกว่าฮึบ
ฮึบ
ฮึบไม่นี่ไม่ใครไปถึงข้างหน้าก่อนชนะ
ฮึบ ฮึบ อุ้ย
ไม่ถึงแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ถึงอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยหล่น อุ้ย อุ้ยหล่นอุ้ยหล่นได้แล้ว
ถึงแล้วอ่ะ เฮ้ยแค่เนี้ยสบายสบายเบเบเลยอ่ะ
เออเล่นเบื่อแล้วว่ะแถวเนี้ย
เบื่อแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวนะได้ข่าวมาว่าเขามีด่านกระโดดอันใหม่มาล่ะจะไปหรือเปล่าอ่ะ
ก็ไปดิแหมมันไม่เคยมีอะไรแบบที่เราไม่สามารถข้ามไปได้อยู่แล้ว
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าด่านกระโดดอันเนี้ยมีเพื่อนชอบแกล้งเวลา
แกล้งอะไรอ่ะ
เอาหน้าเอาหน้ามันเป็นด่านกระโดดแบบอย่างนั้นแหละอะไปพี่เอกนำทาง
เอ้า อะไรเนี่ยไป
เดี๋ยวพี่ฝนนำทางพี่เอกพาไป
ไป
ไปยังไงอะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เอาขึ้นเครื่องบินไปไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นเครื่องบินมา เอาเครื่องบินอะไรไปอ่ะคราวเนี้ย
เครื่องบินในนี่อะเครื่องบินเจ็ตอะ
เครื่องบินเจ็ตอะไรล่ะ
มีเปล่าเครื่องบินเจ็ตอะ
มีแต่เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เหรอเฮลิคอปเตอร์นี่แหละเฮลิคอปเตอร์ตำรวจไปตำรวจ
เอาตำรวจเลยเหรอ
เอาตำรวจนั่นแหละหรือจะเอาคนรวย
คนไม่ทันแล้วขึ้นมาแล้ว
ไป
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาอะไรเครื่อง
ขวาขวา
เพิ่งจะยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวก่อนนี่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาขวาไปเลยขวาไปเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขวาเลยขวาไม่ใช่ซ้ายขวา
ขวานี่ขวา แล้วเนี่ยขวา
ดูท่าทางจะไปไม่รอดแล้วล่ะพวกเรา
เอานะ
เฮ้ยจะไปไหน เฮ้ยจะไปไหน
ก็มันอยู่บนฟ้าไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอใช่
เร่งสปีดขึ้นมาก่อน
เอาไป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 บืน
ไปเลยโอ้ เราจะขึ้นไปเหนือดวงอาทิตย์ใช่ไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยโพด
เย้
มายังเนี่ยมายังมายัง
อยู่นี่ไง
พี่อยากเห็นพี่ฝนปะ
เนี่ยตัวดำปิดปีเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย มีก้อนอึลงมาโอ้โห
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีก็ตัวยักษ์ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยพี่เอกตดเหรอ
พี่ฝนตั้งหาก
เฮ้ยโอ้โหเหม็นมากเหม็นมากกลิ่นโอ้โห
อ้าว
กลิ่นแรงมากเลยอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยพี่เอกโดนบังจอ
เฮ้ยกลิ่นแรง โอ้โห สมคำร่ำลือเลยอ่ะที่บอกว่าตัวเราจะเปลี่ยนร่างภายใน5 วินาทีใช่ป่ะ
ใช่มันเปลี่ยนไปตลอด5วิอ่ะ
โอ้ยงั้นไปดีกว่าดูท่าทางไม่ไหวอึบอึบ
พี่เอกเดินไปไม่ได้ดิ
อึบ อึบอึบพี่เอกเดินไปไม่ได้เหรอ
ได้แล้วข้ามเลยแล้วกันไม่เดิน
อุ้ยโหเร็วมากเลยอ่ะขี้โกงอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยทำไมพี่เอกขี้โกงอ่ะ
พี่เอกกลายเป็นยักษ์ไง
กลายเป็นยักษ์แล้วเหรอ
เหยียบ
โอ้โหพี่ฝนตัวเล็กติดเดียวเลยอ่ะแล้วก็แบบว่าตัวเหม็นมากเลยโอ้โหเฮ้ย พี่เอก
ว่าไงอ่ะ
พี่ฝนเป็น free running แล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยมีหมอกอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อ๋อมันแบบเป็นมุมมองโอ้โหแล้วพี่เอกจะไปไงมุมมองคนแรกเนี่ยมองไม่เห็นน่ะเฮ้ย
ฮึบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหยาก
เฮ้ย
ยากจัดจัด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
อย่า
ไปแล้ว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 
เรียบร้อยฮะ
โอ้ตรงนี้ยากมากพี่เอกพี่ฝนเปลี่ยนตัวไม่ได้เอาเปลี่ยนได้แล้วนี่นะ
คือ
ไปแล้ว
ตายแล้ว
ไปแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
หัวใหญ่
แขนด้วน
หัวใหญ่
<laughs> เนี่ยแล้วพี่เอกไม่มีแขน แค่อ้อขาด้วนโธ่อะไรเนี่ย เราจะไป อะไร โอ้
โอ้โอ้
หัวโตหัวทิ่ม
เฮ้ยพี่ฝนแบบหัวใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวอุ้ยโหเฮ้ยอยู่ดีๆก็วิ่งเร็ว
อะไรอ่ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆมุมมองมันไกลออกมาขนาดเนี้ย
อยู่ดีๆพี่ฝนก็แบบวิ่งเร็วเฉยโอ้โหเดี๋ยวเอากลับมาเป็นตัวเองละ
พี่เอกว่ามุมมองปกติที่เราเล่นปกติก็ยากแล้วอันนี้ดันมาแรนดอมตลอดเวลาอีกอ่ะ
เร็วรีบไปรีบไป แคนการูนพี่เอกพี่ฝนจะเป็นแคนการูนแคนการูนคืออะไร
กระโด ดไกลกว่าแคนการูนอ่ะ
กระโดดไกลเหรอเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยน
เฮ้ยพี่เอก เฮ้ยพี่เอกกลายเป็นใจแอน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนตอนนี้เพื่อนโอ้
เป็นใจแอนเป็นเอ้ยอย่าพึ่ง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 หล่น
โห โอ้ อย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นเฮ้ย
มีบอมด้วยเอ้ย
ไม่มีแขน เฮ้ยโอ้โหแขนหายต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งต้องรีบวิ่งอย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นอย่าเพิ่งหล่นผ่านผ่านเฮ้ยเฮ้ย
คือมันเล่นยากมากเลยนะพี่ฝน
โอ้ยตัวแตกไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ต้องรีบ ขาขาด
โหเมื่อกี้ไม่ผ่านเหรอ
<laughs> ขาขาด
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนโดนฟรีซเอาไว้อะ
โอ้ย
มันเปลี่ยนไปตลอดทุก5 วินาทีจริงๆด้วยเอ้าเมื่อกี้อะไรอะออกมาเป็นระเบิด
ใช่ยากจัดโอ้โหซูมเอา
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวต้องรีบไปต้องรีบไป
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่รอดคราวนี้ไม่รอดแน่ไม่รอดโอ้โหอุตส่าห์จะข้ามไปให้ได้
คือ พี่เอกโดนซูมเอาแบบอันนี้มันยิ่งกว่าซูมเอาเอ้าหล่นนะ
เดี๋ยวตอนนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ตัวเขียวตัวแดง ไปแล้วเป็นแคนการูนอีกแล้ว เดี๋ยว
เล่นยากจัดอ่ะพี่ฝน
โอ้ยากมากยากมากเปลี่ยนตัวอีกแล้ว
หัวโตหัวโตยังพอได้อยู่นะ
3 วิ เดี๋ยว
มันจะทันไหมเนี่ยเส้นเนี้ย
ทัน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 อยู่
เอ้ย
ทันอยู่ทันทันฮึบ
โอ้
เย้โอ้ยมีระเบิดระเบิด
โด นบังจอด้วย
โอ้ยระเบิดออกมาแล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วจะเปลี่ยนร่างอีกแล้วเนี่ย
พี่เอกก็กำลังจะเปลี่ยนเอ้ยโหเปลี่ยนเป็นแฟตเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนเป็นแฟตมันวิ่งเร็วเกิน
วิ่งเลยปื๊ดเลยปื๊ดเลย
ปื๊ดได้แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละได้แล้วคราวนี้พี่ฝนก็เป็นแฟดเหมือนกัน
เฮ้ย มันไม่แฟตแล้ว <laughs> พี่เอกเหลือตัวเท่านี้แล้วพี่เอกจะกระโดดข้ามไงอ่ะ
มันเร็วมาก เฮ้ยเป็น snail เดี๋ยวเป็น snail เดี๋ยว ไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเดี๋ยว
ไม่ไหวจริง
ออกมาเป็นระเบิดอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยคราวนี้พี่ฝนไปไหนไม่ได้แล้วพี่ฝนต้องบุยบุยก่อนนะ
อ๋อพี่เอกโดนซูมเอาอีกแล้วพี่ฝน
โอ้ยเล่นยากมากเลยอ่ะเขาจะเปลี่ยนให้พวกเราแบบเป็นอะไรก็ได้อ่ะภายใน5 วินาที
แล้ว5 วิมันยากมากเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ ฮึบโอ้ จะผ่านไหมเนี่ย
ไม่มีมือ
ไปแล้ว
ไม่มีมือก็กระโดดได้
อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่เย
ไม่มีมือก็กระโดดได้ทุกคน
้ โอ้ย
ฮึบได้แล้วโอ้โห
โอ้อันนี้โดดเป็นจิงโจ้เลย
คราวนี้ไม่มีขา
มาเร็ว
ขาขาด เอ้ยโอ้กระโดดไม่ได้มันไม่มีขา
ไอ้ไม่มีขาเหมือนกัน
ว้าอะไรกันเนี่ย
ไม่มีเฮ้ยโอ้ยจอดำ
โอ้โห
เฮ้ยอันนี้หนักเลย
จอดำต้องหยุดเลยอ่ะ
อันนี้หนักเลยอ่ะจอดำเลยอ่ะ
พี่เอกใช้หยุดเอา เฮ้ยพี่เอกมีระเบิดออกมาจากตรงก้นด้วยอ่ะ
พี่เอกอุ้มไปหน่อย
แล้วก็มีกลิ่นด้วยพี่ฝนไม่มีมืออุ้มไงอะดูดิไม่มีมือ
พี่ฝนไม่มีขา
เอาละเอ้าโอ้โห first person อีกไปละ
ปึ๊บ
ไปมันทั้งนี้แหละ
เฮ้ยโอ้ยมันไอ้นี่มันหาย
มองไม่เห็น
ยาดิ
พี่เอกมองไม่เห็นไปได้อย่างนี้อย่างเดียวแล้ว ตามมาเองแล้วกัน
จะตามมายังไงอ่ะพี่เอกไอ้นี่ไปแล้วอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวก็ไปได้
พี่ฝนไม่มีบันไดขึ้นไปอ่ะ
โอ้โหพี่เอกไปยากมากอ่ะทุกคนอาจจะแบบรำคาญลูกตา
เดี๋ยวโอ้ยเป็นสเนลหอยทากเฮ้ยมันเป็นอะไรตอนนี้
โอ้ย
ต้องกระโดด พี่เอกพี่ฝนกลายเป็นหอยทากแล้วแบบบันไดมันก็ละหายเดี๋ยว
หายตอนเป็นหอยทากเนี่ยนะ
เดี๋ยวอุ้ยโอ้โหแถมมันซูมเอาออกมาต่างหากดูดิ
โอ้โหบายเน็ตนี่ให้รอใช่ไหมเนี่ย
โอ้ my god
นี่ตั้งใจให้เรารอ
โอ้โหโอ้โห
มาแล้วมาแล้วพี่ฝนเร็ว
ยาก
สู้สู้
โอ้
หอยทากหอยทากจริงด้วย นั่ง <laughs> ดูท่าเดิน <laughs> อะไรแล้วไม่ยืนค้างอยู่อย่างนั้นทำไมอะ
มันฟีดไว้
มาจนถึงด้วยเหรอ
โอ้ยขำท้องแข็งโอ้ยอะไรต่อเนี่ยอะไรเฮ้ยตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
โอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
เฮ้ยพี่เอกเป็น The Flash The Flash โอ้โห The Flash กระเด็นน่ะ
ล่วงอ่ะ ล่วง เมื่อกี้ไม่มีหัวด้วยนะเขาไม่ให้เรามีหัว เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
เขาจะให้เราเป็นอะไรเดท เดี๋ยว เอ้าเอ้า ยังไม่ได้กระโดดเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนแป๊บนึงโอ้โห
ใจแอนใจแอนใจแอนโอ้โหเรากลายเป็น
เดี๋ยวมุมมองเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
พี่ฝนเราเหยียบสีแดงไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
โอ้โหแล้วโดดยังไงล่ะ โอ้
โห free running มาก
ซูมเอาเนี่ยนะ
เฮ้ยผ่าน เฮ้ยผ่านเฉยเฮ้ยผ่านได้
ไม่ผ่านนะ
จอดำจอดำเดี๋ยวหยุดก่อน จอดำเดี๋ยวหยุดก่อนเลยโอ้โหอะไรอ่ะ
โดดไม่ถึง
พี่หวานคิดว่าด่านกระโดดพวกนี้เรามาเล่นกันทำไมเหรอ แขนหาย
ไม่ธรรมดา
แขนหายเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยตัวเหม็นตัวเหม็นไปแล้วตัวเหม็นไม่มีปัญหา
ขอซูมหน่อยขอซูมหน่อยปึ๊บ
ตัวเหม็นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราในตอนนี้นี่
ทำไม
แล้วเพราะว่าเราเอ้ยตัวเล็กเฮ้ยโอ้โหดีนะเหยียบไว้ก่อน
พี่ไม่ชอบ first person เลยอ่ะมันไม่ไหวจริง
ๆโอ้ยปวดท้องแล้วอ่ะ
เดี๋ยว easy mode เนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจิ้มดูดิอ๋อ ถ้าเป็น easy mode เสีย 120 อุ้ย
มา ออกมากองใหญ่
โอ้โหเป็นใจแอนตรงนี้ไปไม่รอดไม่มีแขนไม่เป็นไรไม่มีแขนแต่ก็ใจยังสู้
โอ้โห ไฮ
เอ้ยผ่านแล้วทุกคนโอ้โห
มายาวมายาวเร็ว
เดี๋ยวเอ้ยทำไมหน้าพี่เอกมันสีน้ำเงินนะ
มันเปลี่ยนสีให้เราอะดิ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้องรีบไปหน่อยแล้ว
มาแล้วตามแล้วทุกคน
ตามมาตามมา
เฮ้ยหน้าพี่เอกกลายเป็นสีขาวไปแล้วอ่ะ
โอ้ยต้องเปลี่ยนแล้วมันต้องเปลี่ยนแล้วโอ้ยกระโดดเร็วกระโดดเร็ว
เฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะเข้าสีน้ำเงินสีเขียว
ฮึบ โอ้โหโอ้โห เร็วเร็วโอ้ยอันนี้เขาให้เราเป็นตัวกระโดดสูง
อ้าวตาย เฮ้ย ไปไม่ได้อ่ะ
กระโดดสูงโอ้โหดีนะ
คืออะไรอ่ะ สีน้ำเงิน
ดีนะมาทันเดี๋ยวเปลี่ยนมุมมอง
เอ้า เฮ้ย what
เปลี่ยนมุมมองอะไรตรงนี้
เอ้าขา
โอ้ my god
ขาด น้ำเงินเข้าไม่ได้
โอเคไปได้
สีเหลืองเข้าแล้วตาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อ๋อมันต้องกระโดดข้ามเราไม่มีขาเราข้ามไม่ได้เฉย
เกือบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เย้โอ้ยโอ้ย โอ้ยกว่าจะผ่านมาได้
เหลืองโอ้ยน้ำเงินตาย พี่เอกกำลังตามไปนะใจเย็น
กระโดดอ้อมข้างก็ได้พี่เอกกระโดดอ้อมข้างมา
อ้อมข้างทำไมอ่ะน้ำเงินสีเขียว
ฮึบ
เฮ้ย ตายเลยอ่ะ
เออหือเออหือโหอันนี้ยาก น้ำเงินเขียวเหลืองแดงอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
น้ำเงินเขียวนะแล้วก็เหลือง แล้วก็แดง
โอ้โห
แล้วก็เขียว
ไม่ผ่านโอ้โหมันยากมาก
แล้วก็ส้มส้มไม่ได้ต้องแดงโอ้โห
อะไรเนี่ยอ๋อนึกว่าตัวเล็กติ๋วเดียว พี่ฝนเสียงแหบไปแล้วทุกคน
น้ำเงินเขียว เหลือง แดง
หัวเราะ
แล้วก็เขียว แล้วก็แดง
เฮ้ย
แล้วก็ชมพูตายโอ้โหอันสุดท้ายต้องสีน้ำเงิน
มาแล้วผ่านตรงนั้นก็ไม่มีอะไรยากแล้ว
ก็ยากทุกตรงอะตอนนี้ น้ำเงินเขียวเหลือง
โอ้ย โอ้โหมันซูม
เหลืองเหลืองเหลืองฟีดฟีดฟีดทำไม
ลงไปแล้วข้างล่าง
แดง
โอ้ย
เขียว
เฮ้ยโอ้โห
เขียวแล้วก็แดง แดงแล้วก็น้ำเงินเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
save ก่อน save ก่อน
ดูแล้วหมันเขี้ยว
save ก่อน พี่กลับไปละ ฮึบ
มาแล้วเหรอ
ฮึบมาถึงแล้วนี่
โอ้โอ้
แฟดใช่ไหมเฮ้ยเอ้ยเลยโอ้โห
ไอ
มันวิ่งเร็วจัดเลยพี่ฝน
ใช่มันวิ่งเร็วมากบางทีก็วิ่งช้ามากตอนนี้พี่ฝนมันยังไงมันติดไปหมดเลย
ตอนนี้พี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
เออ เออเหอ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนู้นใกล้ถึงแล้ว
เว้ยว่ามันไม่โดนนะ
พี่เอกใกล้ถึงพี่ฝนแล้ว
โหพี่ฝนยังอยู่ตรงนี้อะ
อะ เฮ้ย
จอดำเหรอ
เออ
โอ้ยซูมออกโอ้ยซูมออกนี่ปล่อยก่อนเลยยังไปไม่ได้
ตกใจ ตกใจเลยอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะป๊อป
โอ้ยไปได้เฉยอ้าว
ป๊อป
ว่าแล้วเชียว
ป๊อปคืออึใช่ไหม
เอ้ยหมันเขี้ยว
ฮึบ มาเออ ทำไมระเบิดอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วพี่กระตามมาทันแล้ว
โอ้ยใกล้ถึงแล้ววะ
โอ้พี่ฝนน่ะ หนีออกมาเฉยเลยเฮ้ยโธ่
ต้องรีบไป
ทำไมต้องกลายเป็นใจแอน
อ๋อเฮ้ยตรงนี้ไม่ผ่านสักทีอ่ะมันไม่ได้ยากนะแต่แบบว่าแบบ เขาเปลี่ยนร่างให้เราตลอดเวลาเราก็แบบไปลำบาก นี่ไง
Obby นะไม่เคยยากเลย
ไอ้ยา
Obby ไม่ยากนะ แต่ว่ามันเหมือนโดนแกล้งตลอดเวลา เอาละใจแอน
ไปละ
นี่โอ้โหตัวใหญ่
โอ้ อันนี้มองไม่เห็นอะ
ฮึบ เอ้ยตายอ่ะ
มองไม่เห็นทุกคน เปลี่ยนยังเปลี่ยนให้เรายังนี่เราต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยวซูมออกก่อน จะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ซูมเอาเลยเหรอ
เอ้ยอะไรเนี่ย
มีความหงุดหงิดระดับ10แล้วเนี่ย ซูมเอาเลยอ่ะโอ้โหโดนซูมเอานี่แบบร้องเลยนะทุกคนนะ
โอ้ เฮ้ยหมันเขี้ยวมากพี่เอกพี่ฝนยังไปจากตรงนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยเราห่างกันแค่ด่านเดียว ห่างกันเพียงเอื้อมมือ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วตรงนี้เอาอีกแล้ว
ฮึบมาแล้วเฮ้ยอ้าวตายได้ไงอ่ะ
ฮึบ
พี่เอกโดดข้ามไปแล้วนี่นะ
ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้วนี่แล้วเราก็ลงไปอีกแล้ว
ระเบิดมาอีกแล้วทุกคน
โอ้ย ห่างกันแค่ตรงนั้นเองเหรอ
อ้าวทำไม มันโดนน่ะ
บิ๊กเคสไม่เป็นไร
หรือว่าเดินธรรมดาเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว
จะเปลี่ยนร่างอีกไหมไม่มีขา เอาไม่มีขาแล้วจะกระโดดยังไง
Big Head Big Head
ไม่มีขาจะกระโดดยังไงโอ้
เอ้า ทำไมตายอ่ะ
โดนข้างๆก็ไม่ได้ไอ้ดำๆเนี่ยโดนไม่ได้เลย
แล้วทำไงอ่ะเอาจอร์ดออกเหรอ
ตัวใหญ่เหรอโอ้โหตัวใหญ่จะไปยังไง
ไม่ ไอ้ตัว กระโดดข้ามไม่ได้แน่เลยตัวเท่านี้
โอ้ยหมันเขี้ยวโอ้ยตัวเล็กโอ้โห
เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวขอให้ผ่านตรงนี้แล้วเราจะเลิกแล้ว
เอาแค่15ด่านใช่ไหม
เออ เออ
มาแล้วมาแล้ว
เราไม่ท้อเราไม่ท้อ
ฮึบ ฮึบบอมด้วย
เฮ้ยผ่านแล้ว
เป็นบอมด้วยเป็นบอมด้วยเป็นบอมเอ้ย
เอาอีกแล้วซูมเอาอีกแล้ว
โดนอะไรบอมเนี่ยพี่เอกโดนอะไรตาย
ซูมเราอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
ใจร้ายมาก
นิดเดียวเลย โอ้ซูมเราเฉย
ฮึบ ใหญ่แอน
โอ้
ฮึบ
พี่เอกมาตรงนี้ให้ผ่านนะ
<laughs> ใจแอนกระโดดไปข้ามอ่ะ
ตรงนี้คือแบบ พี่ฝนหงุดหงิดมาก
พี่เอกอยากจะแบบกดสคีปเลย
เอ๊ะเอาอีกแล้ว
เฮ้ย มันไกลไปอ่ะมองไม่เห็นน่ะ
หงุดหงิดมากเลยอ่ะตอนนี้หัวร้อนจัด
นี่
โอ้ย
เอ้ยซูมเอาทำไมเนี่ย โอ้ โดดยังไงอ่ะมันซูมเอาอย่างเงี้ยไม่ไหวอ่ะ
ไม่มีขาอีกแล้วไม่มีขาก็กระโดดไม่ได้อีก
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เหมือนโดนแกล้งตลอดเวลา
พี่ฝน
ฮะ
พี่เอกโดนซูมเอาแบบ double อ่ะซูมแล้วซูมอีก
double ไง
<laughs> ซูมสองรอบ
ไม่มีหัวคราวนี้ไม่มีหัวไม่มีแขน
ซูมขี้โกงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผ่านผ่านเร็วผ่านเร็ว
เดี๋ยวนะ ต่อไป first person เอาแล้วไง
เอาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็ได้อยู่นะ
โอ้ยได้อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่
first person ใช่ไหม first person ใช่ไหม
อันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ เปลี่ยนร่างแล้วเปลี่ยนร่างแล้วโอ้โห
อ้าว first person
อันนี้มองไม่เห็น
first person เอ้าตายอ่ะ first
โอ้ยอันนี้มองไม่เห็นเลย
อะไรเนี่ย
อันนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ใครเล่นชนะบ้างเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮึบ
เปลี่ยนร่างไหมเนี่ย
โอ้โห
โอ้อันนี้เป็นแฟด โอ้แฟดต้องอยู่เฉยๆก่อนเลยโอ้ไม่ได้เลยอันนี้ไปไม่ได้
ฮึบ ซูมเอาไปมันทั้งซูมเอานี่แหละนี่
snail หอยทากโอ้ my god โอ้เป็นหอยทาก
นี่ โดดตัวแตกกันไป
ไปได้อยู่ไปได้อยู่ ไปได้อยู่จะเป็นอะไรเนี่ยใจแอนเหรอโอ้โห
อะไรเขาดาวคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไปละพี่เอกไม่สนใจละพี่เอกจะกระโดดมันทั้งซูมเอาเนี่ยแตกมันมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เกือบไป โอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงข้างบนแล้วอย่าเปลี่ยนร่างเราอย่าเปลี่ยนร่างเราอย่าเพิ่งให้เราหยุดอะไรตอนนี้ โอ้
Big head big head ฮึบ
จะถึงข้างบนแล้ว
แฟด
ถึงแล้วถึงแล้ว
<laughs>
เอ้ยอย่าหยุด
ทำไมต้องมาแฟลตเอาตอนนี้
โอ้พี่ฝนเขาให้หยุดล่างโอ้อย่า ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ย
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยหัวใหญ่
เดี๋ยวนะ
ไปแล้วไปต่อไปต่อ
ฮึบ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
อยู่ไหนแล้วอ่ะพี่เอก
พี่เอกก็ยังอยู่ด่านเดิมแหละกระโดดไม่ข้าม ยากจัด
โอ้ my god มองไม่เห็นอ่ะ
ฮึบ
หัวใหญ่แล้วมันบังอ่ะโอ้โหแถมต้องเปลี่ยนมุมมองอีก
แฟด แฟดเฮ้ยแฟดก็ดีนะ
นี่ได้เฉยอันนี้ได้เฉย อันนี้ได้อันนี้ไปเลยไปเลยไปเลย
แฟดเอ้ย
ไปแล้วไป
<laughs> มันพุ่งไปนู่นเลยอ่ะแฟดอ่ะ
โอ้อันนี้ไปยาวอันนี้ไปยาวยาวยาวเลยยาว โดด
แคนการูน ตาย
ตายแล้ว
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วเหรอ
ดูดิ บายเน็ตโอ้โห
บายเน็ตด้วยเหรอ
มืดตึ๊ดตื้อเลย
เฮ้ยตอนนี้พี่ฝนก็หน้าดำหน้าเขียวหน้าน้ำเงินไปหมดแล้วอ่ะเหนื่อยแล้ว
มันโดดไม่ข้ามอ่ะ
ไป ไป
อะไรอ่ะ
เต็มจอเลยอ่ะ เอ้ยไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมากันต่อกันแล้วกันนะวันนี้บ๊ายบาย
ไม่บายอะไรเบียกยังอยู่กลางทางเลยอ่ะ
พี่บอล bye bye อะพี่บอลบิ๊กหัวใหญ่
โอ้ bye bye ทุกคน
โอ้ใหญ่เข้าไปอีกอะ ยิ่งใหญ่เข้าไปอีกใหญ่จัด เออคือโอ้มันไม่รอดจริงๆทุกคน
bye bye ก็ bye bye พี่เอกไปไม่ถึงฝั่งฝันนะใครเล่นชนะอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ
bye bye
เฮ้ย